ในประวัติศาสตร์ไทยมีช่วงเวลาสำคัญสำคัญหลายยุคหลายสมัยเลยนะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงยุคที่เรียกได้ว่าเป็นการวางรากฐานความมั่งคั่งให้กับประเทศอย่างแท้จริงแล้วก็ เราต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 3 หรือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ นี่คือยุคแห่งการพัฒนาที่สำคัญมากๆของสยามเลยทีเดียว มีคำกล่าวหนึ่งที่อธิบายภาพของยุคสมัยนั้นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ในแผ่นดินของพระองค์ เงินทองเต็มบ้านเต็มเมือง ฟังแล้วก็รู้สึกได้ถึงความรุ่งเรืองเลยใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ อะไรคือเคล็ดลับ พระองค์ทรงมีนโยบายแบบไหน ถึงได้พลิกโฉมเศรษฐกิจของสยามให้เฟื่องฟูได้ถึงขนาดนั้น คำตอบส่วนหนึ่งเนี่ยมันซ่อนอยู่ในสมัญญานามที่พวกเราคุ้นหูกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือกษัตริย์นักเศรษฐกิจแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งคำนี้มันไม่ใช่แค่คำยกย่องสวยๆนะครับ แต่มันคือบทสรุปของวิสัยทัศน์และนโยบายที่เฉียบคมมากๆ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าเบื้องหลังฉายานี้มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ก่อนอื่นเลยเรามาดูภาพรวมของช่วงเวลากันก่อนนะครับ พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ในปี พศ 2367 แล้วก็ครองราชย์ยาวนานถึง 27 ปีเต็มๆเลย ซึ่ง 27 ปีนี่ไม่ใช่น้อยๆ เลยนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่มากพอที่สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนกับประเทศได้เลย โดยเฉพาะในยุคที่โลกตะวันตกเริ่มขยายอิทธิพลเข้ามาแล้วด้วย เอาละครับ ทีนี้เรามาเริ่มเจาะกันที่ประเด็นแรกเลย หัวใจสำคัญที่ทำให้เงินทองเต็มบ้านเต็มเมืองตามคำกล่าวที่ว่าไว้นั่นก็คือ ยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่ต้องบอกว่าชาญฉลาดสุดๆ จนทำให้พระคลังหลวงในยุคนั้นเนี่ยเต็มเปี่ยมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สูตรสำเร็จของพระองค์ก็คือ 3 ประสานครับ เป็นนโยบาย 3 อย่างที่ทำงานสอดคล้องกันเป๊ะๆเลย อย่างแรกคือ เปิดประตูการค้ากับต่างชาติ โดยเฉพาะกับจีน ซึ่งเป็นการค้าที่ทำกำไรมหาศาล 2. คือปฏิรูประบบภาษีให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้น และ 3. คือตั้งหน่วยงานเฉพาะทางขึ้นมาดูแลเรื่องการค้าโดยตรงเลย คือ 3 อย่างนี้มันไม่ได้ทำแยกกันนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องจักรที่ส่งเสริมกันและกัน ผลลัพธ์ก็คือ รายได้มหาศาลไหลเข้าประเทศแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย กลับมาที่ตัวเลข 27 อีกครั้งนะครับ ตัวเลขนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่จำนวนปี มันคือบทพิสูจน์เลยว่าความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี้ยไม่ได้มาจากโชคช่วย หรือว่าเรื่องฟลุกๆนะครับ แต่มันมาจากการวางแผนระยะยาว และการดำเนินนโยบายอย่างต่อเนื่องมาตลอดทั้งรัชสมัยเลย แต่เรื่องเศรษฐกิจที่ว่าสุดยอดแล้ว ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดนะครับ เพราะในขณะที่คลังหลวงเต็มไปด้วยเงินทอง พระองค์ก็ทรงนำความมั่งคั่งนั้นมาต่อยอดในอีกมิติหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องของศาสนาและปัญญาของแผ่นดิน จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า พระองค์ทรงเป็นองค์อุปถัมภกที่ยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนา มีการบูรณาวัดสำคัญสำคัญมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดโพธิ์วัดอรุณครับ ที่เราเห็นพระปรางสวยๆกันทุกวันนี้ก็มาจากการสร้างครั้งใหญ่ในยุคนี้แหละครับ แล้วก็มีวัดราชโอรสาราม ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่สะท้อนศิลปะแบบจีนผสมผสานไว้อย่างงดงาม โดยเฉพาะที่วัดโพธิ์นี่นะครับ คือวิสัยทัศน์ของพระองค์มันว้าวมาก ลองนึกภาพตามนะครับ ในยุคที่ยังไม่มีโรงเรียน ไม่มีมหาวิทยาลัย แต่พระองค์ทรงมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนวัดให้กลายเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกของสยาม ด้วยการจารึกสรรพวิชาความรู้ทุกแขนงไว้ตามศาลาราย ให้ใครก็ได้สามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้ฟรีๆ โอ้โห นี่คือวิสัยทัศน์ที่ก้าวล้ำไปไกลมากๆเลยครับ โอเค เรามีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง มีวัฒนธรรมที่รุ่งเรืองแล้ว แต่ยังมีความท้าทายที่ใหญ่หลวงมากๆ อีกอย่างหนึ่งในยุคนั้น นั่นก็คือการรักษาความมั่นคงของชาติ ท่ามกลางยุคเปลี่ยนผ่านที่มหาอำนาจตะวันตกกำลังจ้องจะแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคของเรา ตรงนี้แหละครับ ที่เราจะได้เห็นความเฉียบแหลมทางการทูตของพระองค์ คือพระองค์ทรงใช้นโยบายแบบสองแนวทาง ที่ยืดหยุ่นมากๆ กับเพื่อนบ้านในภูมิภาคอย่างเวียดนาม ลาว หรือพม่า ก็จะทรงใช้ความแข็งแกร่งทางการทหาร เพื่อรักษาเสถียรภาพของชายแดน แต่พอต้องรับมือกับชาติตะวันตกที่กำลังรุกคืบเข้ามา พระองค์จะเปลี่ยนมาใช้ความรอบคอบและระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติเอาไว้ ทีนี้พอเราเอาภาพจิ๊กซอว์ทั้งหมดมาต่อกันนะครับ ทั้งเศรษฐกิจที่มั่งคั่ง ศาสนาและปัญญาที่รุ่งเรือง แล้วก็ความมั่นคงของชาติ เราก็จะเริ่มเห็นภาพใหญ่ที่สมบูรณ์ครับ นี่แหละคือมรดกแห่งการพัฒนาที่พระองค์ได้ทรงวางรากฐานอันแข็งแกร่งไว้ให้กับสยาม ซึ่งความสำเร็จทั้งหมดนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่มีรากฐานมาจากพระราชลักษณะส่วนพระองค์เลย ความขยันหมั่นเพียรและความมัธยศาสตร์ของพระองค์นี่แหละ ที่ทำให้เงินเต็มท้องพระคลัง ความสุขุมรอบคอบก็ทำให้สยามรอดพ้นจากภัยคุกคาม และความศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ก็เป็นที่มาของไอเดียสุดล้ำอย่างมหาวิทยาลัยเปิดที่วัดโพธิ์นั่นเองครับ และนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดครับที่ทำให้สมัญญานาม พระมหากษัตริย์นักเศรษฐกิจและนักพัฒนาแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ไม่ใช่แค่คำยกย่องธรรมดาธรรมดา แต่เป็นบทสรุปที่แม่นยำและสมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำมาตลอดระยะเวลา 27 ปีในรัชสมัยของพระองค์ เรื่องราวของรัชกาลที่ 3 ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่ยังคงท้าทายผู้นำในทุกยุคทุกสมัยเลย นั่นก็คือ เราจะสร้างสมดุลระหว่างความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ คุณค่าทางวัฒนธรรม และความมั่นคงของชาติไปพร้อมๆ กันได้อย่างไร เพื่อสร้างมรดกที่ยั่งยืนให้คนรุ่นหลังได้จริง ๆ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ประวัติศาสตร์ได้ให้บทเรียนไว้ แต่คำตอบก็ยังเป็นสิ่งที่เราต้องค้นหากันต่อไปครับ